ครับก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยทีมงานมูลนิธินกกร Sukkasem และสารเสริมอาหารพืช อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง วันนี้เราก็ได้มาพ่นมันให้กับหนานอะไรก็นี่ฮึชื่อว่า
ชื่อว่าเดช
ดาเดชครับมีทั้งมันแล้วก็อ้อยแล้วก็ข้าวแปลงนี้เนาะที่ใช้สาร อาร์ ดี สองห้าหนึ่งของเราเพราะเพราะมันไม่ค่อยเขียวไม่ค่อยงาม
อ่ามันไม่ค่อยงามครับ
เออมันใส่ปุ๋ยไปสองครั้งแล้วก็ยังไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่เนาะวันนี้เลยใช้สารเสริมอาหารพืช อาร์ ดี สองห้าหนึ่งของเรามาพ่นเป็นครั้งแรก
ครับ ครับ
ครับเดี๋ยวอีกสิบห้าวันก็มาพ่นอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วเราก็จะมาดูความแตกต่างของระหว่างวันนี้กับอีกสิบห้าวัน ว่ามันจะแตกต่างกันยังไงเนาะ
ครับผม
ครับ
ไปพ่นตรงไหนมั่งวะเนี่ย
โอ้หลายที่นะตรงนู้นเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะบ้านดอยเนินสวรรค์แล้วก็ตรงนู้น
มี
เขาขาด
เขาขาด
มีแปลงมันเนาะ
เออ
มีอ้อย
อ้อย
อ้อยมัน
อ้อยอยู่ที่ช่องเขาขาด <laughs> แล้วตรงนี้ก็เป็นพื้นที่หมู่ที่ห้าบ้านหนองนางข้าวกี่ไร่ก็เนี่ยนั้น
ห้าไร่
ห้าไร่เออครับนี่ครับ
พันธุ์อะไรครับเนี่ย
น่าจะพัน
ไอ้หกศูนย์กขหกศูนย์
พอขอหกศูนย์
หกหนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่ง
กขหกหนึ่ง
หกหนึ่ง อืมอายุเก็บเกี่ยวมันกี่วันแปดสิบห้าหรือเก้าสิบ
เก้าสิบวัน
เก้าสิบวันอืมครับ
แล้วก็มันนี่พันธุ์อะไรครับ
ไอ้มันเกษตรศาสตร์ครับ
เกษตร
อืมแต่พื้นที่มันบินยากหน่อยนึงตรงนั้นเนาะ
เออมันมันจอมปลวกเยอะเนาะ
เป็นต้นไม้
มันอยู่ มันอยู่กับต้นไม้ <laughs> ล้อมรอบในพื้นที่ไปเบิด
ครับ
แต่อ้อยก็โล่งนิดหน่อย
อ้อยโล่งดีหน่อย
อืมอ้อยพันธุ์นะ
อ้อย
ขอนแก่นบ่
ขอนแก่น
เออถ้าครับหลังจากนี้อีกสิบห้าวันเดี๋ยวเราก็จะมาพ่นรอบที่สองแล้วก็จะติดตามดูว่าข้าวจะเขียวขึ้นไหมเพราะวันนี้แกก็มาหว่านปุ๋ยครั้งที่สองเนาะ
ครับผม
ครับเดี๋ยววันที่อีกสิบห้าวันเรามาเจอกันอีกครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่าไป
ไปเดี๋ยวอีกสิบ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่นโบยบินคืนถิ่นกลับมาบ้านเราเพื่อชีวิตพลิกพื้นแผ่นดินของเราชีวิตแบบเก่าไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี